มากินข้าวก่อนแล้ว
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะ
พักก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยไปเขียนต่อ เดี๋ยวหมูหมดไม่รู้ด้วยนะ
นั่นดิ โอ้นี่อร่อยจริงๆเลยเนี่ย
กับเพื่อนใหม่ใช้รักและคิดถึงไม่ได้สิ
นี่บุ้ง แกงตำลึงเนี่ยอร่อยนะเดี๋ยวพักก่อนมากินก่อนนะเดี๋ยวค่อยเขียนใหม่
คิดถึงเฉยๆขอแสดงความนับถือ ด้วยความเคารพอย่างสูงก็ใช้ไม่ได้เลยสิ
ใช้ยินดีที่รู้จักเซ่
ใช้นั่นก็ดีเหมือนกันนะ ด้วยความปรารถนาดีไปรีบเขียนซะแล้วก็จะได้มากินข้าวกินปลา
โอ้เดือ ด้วยความปรารถนาดีใช้ปอลอด้วยอะไร
เนี่ยจะบุ้งนะนาว่านะจับมันนะมาผัด จดหมายแล้วก็แกงจืดสแตมให้มันกินแล้วคงจะสบายดีเหมือนกัน
พี่เสือปล่อยเขาเถอะค่ะที่โรงเรียนของบุ้งนะคะตอนนี้เขากำลังฮิต pen friend กันค่ะถ้าเกิดใครไม่มีนะคะก็เชยแหลกเลยค่ะน้าเดือ
จะบุ้งกันเหรอหน้าก็เห็นมันเขียนมาตั้งหลายฉบับแล้วไม่เห็นมีใครตอบมาที
บ่นอยู่ได้คิดไม่ออกแล้ว
มากินข้าว
ต้องไปเขียนข้างบนนู้นแล้วนะเดือนี่
กลับมาแล้วค่ะอ้าวน้าเดือดทำไมกลับเร็วจังคะวันนี้
น้าไม่กลับช้านี่จ๊ะ
โอ้ยหิวหิวหลวงแก้วมีอะไรทานบ้างไงวันเนี้ย
นี่ไงข้าวเหนียวเนื้อ ตอนนี้กินดิ บุ้ง วันนี้มีข่าวดีล่ะ
ข่าวดีเรื่องอะไรเหรอ
จดหมายบุ้ง
จริงอ่ะ
เพิ่งมาถึงเมื่อตอนสายนี่เอง
เหรอเอามาสิแม่ เอามาหนอนแก้วโถ จำไว้เลยหนอนแก้วไม่ให้แบบเนี้ย
น้าเดือคะมาทานด้วยกันไหมคะน่ากินน่ากินเนี่ย
ไม่เลยแด้นะเรียบร้อยแล้ว บุ้งมันไปทานกับแด้เขาแหละฮะของโปรดเราไม่ใช่เหรอ
อ๋อ โอ้โห
บุ้งมาทานสินะบอกว่าหิว
สี่ โอ้โหเขียนจดหมายเฉียบขาดจริงเลย
บุ้งไปเอาขลุ่ยมาให้น้าหน่อยดิ
ฮ่าฮ่าฮ่า
บุ้ง เอ้าบุ้ง
ฮ่าฮ่า
ขลุ่ยอ่ะน้าให้ไปเอามา
ฮ่าฮ่า
ทำไมช้า จังนั่นแหละแด่วันเนี้ยฮะ
ก็ในบุ้งสิคะน้าเดือเมื่อคืนนี้เอาแต่เขียนจดหมายจนดึกจนดื่นก็เลยตื่นสายเลย
อะไรจดหมายอีกแล้ว
โอ้ยน้าเดือคะเมื่อวานนี้ครูประจำชั้นของบุ้งอ่ะเขามาบอกกับแด้ว่าในบุ้งนะคะเวลาอยู่ในห้องอ่ะเอาแต่เขียนจดหมายแล้วพอคุณครูถามคำถามอะไรนะก็ไม่รู้เรื่องเอาแต่ยืนงง
เขียนจดหมายในชั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
เอ็มชักจะมากเกินไปนะเจะบุ้งนี่ฮะ
ไปรษณีย์มาละ
ไปดูดิ
สงสัยจดหมายของบุ้งแง่ๆเลย
ของบุ้งอ่ะ
ไหนแกะเลยบุ้งแกะเลยเร็ว
ใครส่งมาใครส่งมาไม่รู้สิ
ใครอะ แกะเลยแกะเร็วสิเอาเลยเอาเลย
แกะเลยนะ
เอา นี่ช่วยแกะนะ นี่อะไรอ่ะ โอ้โห รถมัน โอ้โห เอามาเล่นดีกว่านะ โอ้โห รถบังคับโอ้โห เล่นได้ไหม โอ้โห เล่นได้ด้วยอ่ะ โอ้
โอ้ บุ้ง นี่รถคันใหม่ใช่ไหมเนี่ย ขอเล่นบ้างได้ไหม สอนหน่อยดิ
ใครบอกให้จับแล้วโถ่วางลง
ขอสอนให้เล่นหน่อยสิ
อย่าจับนะ สกปรกหมดรถเลย
โถบุ้ง
โอ้ยโอ้ยจับอีกแล้ว ล้างมือหรือยังเนี่ยกินปลาทูเนี่ย เหม็นหมด ชน
ขอเล่นบ้างเด
เล่นอะไรอะ
น่าหน่อยนึงนะนะ
จะเล่นอะไรแล้ว
เล่นรถอ่ะ
รถเนี่ย
นะบุ้งนะ
เดี๋ยวพังอ่ะไม่เอา
โธ่ นิดนึงก็ไม่ได้ไง
ไม่ได้อ่ะของมันแพงโอ้ย เนี่ยแล่นเร็วไหมล่ะ มันเลย นอนดีกว่ามีของดีๆ พอละ เก็บ ทำความสะอาดแบบ ใช้ได้ แล้วก็นอน นอนสบายนะ หลับดีๆนะรถนะ
อย่าเล่นขี้โกงสิจะใช้เวทมนต์เหรอ
นั่นแหละตอนนี้ก็ชนะแน่ๆเลยได้เอ๋ยได้เอ๋ย
ไม่มีทางตราบใดที่ได้มีตัวนี้อยู่แล้วก็หนอนแก้วไม่มีวันที่จะชนะหรอก
ว้าแก้วก็แย่สิเนี่ยแก้วไม่มีตัวเก่งอีกแล้วนะ นั่นแหละนั่นแหละแก้วใกล้กว่าแก้วใกล้กว่า
ไม่จริงแด้ใกล้กว่า
แก้วใกล้กว่า
แด้ใกล้กว่า
โอ้มองเห็นชัดเลยแก้วใกล้กว่า
บอกว่าแด้ใกล้กว่า
ไปดูกันมา
โดเดโหแด้ใกล้กว่า
โอ้ นี่เห็นไหมแก้วใกล้กว่า
ถึงแบบแด้ใกล้กว่า
แก้วใกล้กว่า
นี่แด้ใกล้กว่า
จะเถียงนี่โอ้โหนี่
บุ้งมาช่วยดูหน่อยดิใครใกล้กว่า
ดูกันเองนะบุ้งไม่ว่างหรอก
แก้วใกล้กว่าอยู่แล้ว แก้วใกล้กว่า
แด้ใกล้กว่า ดูนะดูนะดูนะ
จดหมายบุ้งมาแง่ๆเลย
จดหมายอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวนี้บุ้งไม่สนใจใครเลย ไม่เอาแต่เล่นรถก็เขียนจดหมาย
ใช่ เมื่อไหร่บุ้งจะกลับเหมือนอย่างเดิมก็ไม่รู้
บุ้งจะได้ไปบ้านเพื่อนแล้ววัชรชัยอ่ะเขาชวนบุ้งไปอาทิตย์หน้าแหละเนี่ยนะเขาจะเอารถเก่งมารับบุ้งด้วย สนุกน่าดูเลยพี่แด้บ้านเขาอะนะคงจะใหญ่โตน่าดูเลยล่ะ
เอารถมารับบุ้งไปบ้านเขาอะเหรอ
ใช่แล้วพี่แด้พี่แด้อิจฉาบุ้งใช่ไหมล่ะพี่แด้ไม่มีเพื่อนรวยๆเลยสักคนนึงไม่เหมือนกับบุ้งเลยที่จริงนะมีเพื่อนรวยๆนี่ก็สบายดีเหมือนกันนะ
นี่ค่ะน้ำส้ม คุณหนูกำลังแต่งตัวอยู่ เดี๋ยวสักครู่คงจะลงมา คุณหนูนะคะ เธออยู่โรงเรียนประจำ จะกลับมาบ้านก็เฉพาะวันหยุด แล้วก็ตามปกติเพื่อนๆของคุณหนูทุกคนน่ะก็เป็นพวกผู้ดี จะพูดจะจาก็สุภาพเรียบร้อย กิริยามารยาทก็สงบเสงี่ยมล้วนแต่เป็นผู้ดีเก่าทั้งนั้น
ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับผมพูดจาสุภาพเรียบร้อยทุกระเบียบนิ้วแล้วฮะนะ
คุณนะ คุณหนูนะคะ เรียกดิฉันว่าคุณตลับสี
นะสี
ตลับสี ภาชนะผมหาไม่เจอ คุณย้ายไปไว้ที่ไหน
ดิฉันลืมเรียนคุณหนูไปค่ะ ดิฉันย้ายพวกภาชนะนี่ไปไว้ที่ตู้มุกเล็ก เดี๋ยวดิฉันจะหยิบมาให้นะคะ แล้วคุณจะรับอะไรคะวันนี้จะรับของว่างอะไรหรือเปล่าคะ
ยกมาที่นี่เลย คุณบุ้งจะทานอะไรครับ เกี๊ยวซ่าหรือขนมเค้ก
เอาที่มันซ่าๆแล้วกันค่ะ
ตกลงเกี๊ยวซ่าสองที่นะคุณตลับสี
ค่ะ
แต่หน้าคุณตลับสีนี่ต้องวางมาดหน่อย รับหลังแล้ว ฟ้องแม่ยันเลย
ผม
ผมอะไรกัน พูดจาแบบเพื่อนสิ
คือผม
โอ้ยผมอีกแล้ว
งั้นพูดแบบเพื่อนๆเลยนะ โอเค แล้วบ้านนายทำไมมันใหญ่โตเงี้ย
บ้านที่สกอตอะ เหมือนปราสาทเลย ใหญ่มาก บ้านนี้ดูเหมือนป้อมยามเลยล่ะ
เนี่ยเหรอขนาดป้อมยามอ่ะ
นายชอบว่ายน้ำไหม
ชอบสิบ้านนายมีสระว่ายน้ำไง
ตกลงตามเด็ก
เออดีดีดีเอานิ้วโป้งแก้วนิ้วโป้งนิ้วโป้งกดลงไปแรงนิดอีกนิดนึงอีกนิดนึงแช่ไว้
แช่ไว้นะฮะ
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละแจ๋วแจ๋วกดไว้กดไว้กดไว้ บุ้งมาพอดีเลย
โอ้ยหอบข้าวหอบของอะไรเนี่ยแยะ อ๋อนี่เพื่อนเศรษฐีเขาให้มาใช่ไหมเนี่ยฮะ
ไม่ใช่เศรษฐีธรรมดานะท่านมะเดื่อต้องเรียกว่ามหาเศรษฐีเลยฮะ
งานบุ้งสนุกมากไหม
หนุกสิ
บุ้งบ้านเขาว่าใหญ่กว่าบ้านเราเยอะมา
อย่าเปรียบเลยพี่แด้ขนาดเรือคนใช้ของบ้านเขานะยังใหญ่และหรูหราบ้านของเราตั้งหลายเท่าเนี่ย
ฮะ
อุ้ยงั้นเหรอ
รวยรวย
นี่นะข้าวของเขานะจัดเป็นระเบียบหมดเลยทุกตู้อะไรเลยเนี่ยไม่เหมือนกับบ้านเราอะดูสิ สกปรกรกรุงรังหาอะไรไม่เจอสักทีหนึ่ง
ของเรามันบ้านศิลปินอย่างนี้แหละ
กลุ่ม น้าเดือฮะบ้านเขานะฮะจัดเป็นหน้าที่หลายๆหน้าที่เลยฮะมีทั้งคนสวนคนขับรถคนล้างรถอะไรทุกอย่างเลยฮะน้าเดือฝักใฝ่ไว้หมดเลยฮะ
แล้วบุ้งชอบไหมล่ะ
โอ้ชอบสิฮะ พี่แด้บ้านเขาอะนะมีสระว่ายน้ำนะสีฟ้าใสแจ๋วเลยก็ให้บุ้งยืมนะ กางเกงซื้อจากเยอรมันน่ะดีน่าดูเลยโอ้ งั้นเหรอบุ้งเกิดเป็นชาติหน้านะบุ้งขอให้เกิดเป็นวัชรชัยดีกว่ามีทุกสิ่งที่บุ้งต้องการเลยจะเอาอะไรก็เอาได้ทุกอย่างเลยอะ ไม่ต้องมาอยู่บ้านเล็กเท่ารูหนูแบบนี้สบาย งั้นเหรอบุ้ง ท้องชักร้องแล้วหิวแล้วอ่ะเหรอ
เออนี่มาก็จัดโต๊ะไว้แล้วกินข้าวกันมา
ดีจังเลย
ข้าวของโปรดอย่างเดิมไง
อย่างเดิมเหรอ ว้าเบื่อ สู้ของบ้านวชิรชัยไม่ได้เลยมีทั้งอาหารไทยจีนฝรั่งเยอะแยะไปหมดเลยบุ้งไปดีกว่ารำคาญ
เดี๋ยวไม่กินข้าวแล้วเหรอ
ไม่อะเบื่อ
อะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ
นายดูสิแล้วคนนี้ไม่ยอมเล่นน่ะ
เสียงอะไรน่ะ
นายดูนี่สิเห็นไหมเนี่ยเสียแล้ว ดูสิไม่ยอมเล่นเลย
โอ้ ย เงียบๆได้ไหมเล่นอยู่ไม่มีสมาธิเลย
ฉันขอโทษนะ
หนูคะได้เวลาคุยกับคุณแม่แล้วค่ะ
นายแม่เธอมาแล้วเหรอ
ไม่หรอกแม่ฉันอัดเทปไว้ใน ตลับเทปนี่แหละ ส่งมาจากต่างเมืองนอก
ลองเปิดฟังมาสิ
ลูกนัด ตอนนี้แม่กับพ่ออยู่ที่สต็อกโฮล์ม อากาศที่เนี่ยตอนนี้หนาวมาก แม่ก็เพิ่งหายจากไข้หวัด ลูกน่ะสบายดีหรือเปล่าลูก ลูกควรจะเชื่อฟังตลับสี ต้องเข้านอนตามเวลานะ อ้อข่าวดี แม่ได้ซื้อเรือบินบังคับสวยมาก ส่งมาให้ลูก แต่ลูกคงจะได้รับหลังจากเทปนี้ สักประมาณ2 อาทิตย์ แล้วถ้าลูกน่ะอยากจะได้อะไรอีกก็บอกมา แม่กับคุณพ่อจะส่งมาให้ แม่คงจะกลับไปเยี่ยมลูกได้แน่ๆ อีก2 เดือนข้างหน้า รักลูก แม่
แม่นายอยู่เมืองนอกเหรอ นายไม่ได้แบบพ่อนะ
ไม่เอาอ่ะ นายคิดช้า อยากเล่นอะไรก็เล่นไปคนเดียวเหอะ
ฉันรู้นะว่านายไม่ต้องการเพื่อน และนายก็อยากเล่นคนเดียว
นี่นี่นี่
ไปดูนะ
ฮึบ
นี่
จ่ายมาจ่ายมาตัวนี้12 12โหนี่
เอาใหม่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 
นี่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 เอานี่
เอาใหม่ นี่
สวยแล้ว นั่นแหละจ่ายมาอีกเลยจ่ายมาอีกจ่ายมาอีกจ่ายมาซะดีๆ
แก้ใหม่อีกตาแก้ใหม่อีกตาแก้ใหม่อีกตาหนึ่ง อึ๊บนี่โอ้
เล็งเลยหนอนแก้วเล็งเลยเอาชนะนะ
ได้อยู่แล้วบุ้งนี่นะ นี่นี่จ่ายมาอีกจ่ายมาอีกโอ้โห
เอาใหม่เอา
เอาเลย
นี่บุ้งดูบุ้ง
ใหม่เอาใหม่
เอา
ดู
นี่
จัดการ
โอ้
อ้าว
การชนะอยู่แล้ว
ย
นี่ดูดูมาอีก
โถ่
เอาใหม่
เอา
นี่นี่
เอาใหม่
แก้วเอาชนะนะ
นี่
เดี๋ยวก็ติดเดียวก็ติดเดียวดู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 
หมดแล้ว
นี่เอาอีกเอามาอีกเอามา
นี่
เลยมือเดียวเอาใหม่เอาใหม่คอยดูนี่นี่
อีก โอ้ดีนะสุดท้ายแล้วพวกนี้นะ
เอาชนะ
เฮ้เอามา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 
ไม่ไหวหนอนแก้วนี่ต้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ให้ปรมาจารย์มาช่วยแล้วมั้งเนี่ย
เอาละ
มาลูกศิษย์ส่งมา มาอีกแหม
เอาไปเลยเอาไปเลย
ชนะอยู่แล้ว
กินให้ได้ตัวสุดท้ายแล้ว
ลองดิลองดิลองดิ
คอยดูท่าจระเข้ฟาดหาง
ปรมาจารย์เหรอ
โยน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 กินได้เปล่ากินได้เปล่า
เฮ้ย ไม่ได้เรื่องเลย อึ๊บ
อ้าวหมดสิทธิ์หมดสิทธิ์
ว้าย เอามี่ยังมีอีกตัวหนึ่ง อึ๊บว้าย
อ่ะ
เอามา
อ้าวบุ้ง
นี่ บุ้งเอาใหม่อีกที
บุ้งโยนเร็ว ขึ้นมาขึ้นมา
ฮ่าแพ้ บุ้งว่าไงไปบ้านเศรษฐีอ่ะสนุกไหมไม่กลับเร็วจังเลยอ่ะ
ไหนว่ามีของเล่นตั้งเยอะตั้งแยะไง
ของเล่นนะมีเยอะแยะเลย ไม่สนุกเลย รู้ไหมว่าการที่สนุกเนี่ยนะมันอยู่ที่คนเล่นต่างหากอ่ะ
เออ เมื่อกี้แพ้ไม่ใช่เหรอบุ้งเอามาสิ
ไปก็ได้
สองตัวเลยเหรอ ฮะหลอนแก้ว ทำไมบุ้งวันนี้แปลกแปลกให้มันตั้งสองตัวน่ะธรรมดาไม่เคยยอมแพ้ง่ายๆเลย
นั่นน่ะสิ ปกติขี้ตื่นจะตายบุ้งเนี่ย
สองคนนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย การเล่นกันนะมันต้องมีแพ้บ้างชนะบ้าง ก็ดีกว่าเล่นคนเดียวอ่ะ รู้มา